เอ้า วันนี้วันอะไร
วันอังคาร
ทำไมเด็กแว้นเยอะวะ
แนวนี้ไม่ใช่ เป็นไปใช่
ปิดเถอะแบตจะหมด ไม่ตั้งบันทึกกล้องไว้5 นาทีวะ น่าจะใช่ มันจะมีให้ตั้งอยู่50หรือว่าไม่จำกัดตั้งไปเรื่อยๆ แต่พูดถึงอย่างเงี้ยแบ่งเป็นไฟล์เป็นไฟล์มันก็ดีตรงที่สมมติว่าเราขับไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเจอเหตุการณ์นี้เราเริ่มได้เลยว่าเราจะเน็กๆไปตรงไหนเนาะ ใช่ไหมถ้าสมมติว่ามันยาวไปเลย2 ชั่วโมงอ่ะจะชนะรีไหมล่ะใช่ไหมล่ะ เนาะ
เยอะขึ้นไหม
นี่มันน่าจะ5 นาที ถ้ายาวไปเลย2 ชั่วโมงอ่ะ สมมติไปมีเหตุตอน1 ชั่วโมง 30อย่างเงี้ยโอ้ เริ่มต้นรัก ชัดไหม
ม่อนอยากกินปลาเผาไหม
กะเพราที่ไหนอีก
แม่พิมพ์ปลาเผาให้กิน
จะกินมั้ย
อยากกินอะไรแบบ เผ็ดเผ็ดเมี่ยงๆอะไรอย่างเงี้ย
เขาปิดกี่โมงล่ะ
หรือ
บอก
เข้าได้ไหมฟัง